ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ เป็นวันปีใหม่สงกรานต์เนาะ ก็มา ออกถ่านเหมือนเดิมครับ มาอัปเดตเตาที่2นะครับก็จะเป็น เตาใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เพื่อนๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจมอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ ไปครับไปดูอันนี้กันเลยครับไปดูเตาถ่านกันเลยครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับไม้เตรียมพร้อมไว้แล้ว ก็เลยต้องออกครับ ไม้มะขามครับเตานี่ ไม้มะขามล้วนๆเลย เนี่ยย่ายเพิ่นให้ไว้หลายต้น ไปเบิ่งเตากัน ออกยังหมดแล้ว ได้10 กว่าสอบแล้วพี่น้อง10 กว่าสอบแล้วครับ พอนั่งกอกอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามัน สิได้จักสอบ นี่ครับพี่น้อง นี่กอกไว้ พอเคาะให้ท่านผู้ชมชมเบิ่งเด้ ให้เพิ่นฟังเสียงเบิ่งเด้มัน นี่ออกมาประมาณนี้ท่านผู้ชมเลย นะออกปิงปองปิงปองจักหน่อย สวยอยู่ครับ นี่ตอนนี้ไง ผมบ่ได้คัดใหม่เด้อครับ ไม่ใหญ่ไม่น้อยผมเขานำกันเบิด บ่เหลือดอกครับ เป็นทานคือกันเบิดครับ ว่าฟังเสียงมันเบิง ครับงามอยู่ครับนี่มาเบิงเตาครับ เตานี้ใหญ่เติบแหน่จักหน่อยครับ เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ครับเตานี้ ประมาณ20 กระสอบครับเตานี้เตาที่2ใหญ่เติบอยู่ครับ เนี่ยครับ ใช้เวลาปั้น2 เดือนเด้อครับ เตานี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ ต้องปั้นอย่างละเอียดเลย ปั้นหยวนๆบ่ได้เลยครับ เตาใหญ่ๆต้องปั้น ให้ดีเลย ปั้น2 เดือนครับเตานี่ ว่าแต่ได้แล้วได้เลย ครับ ออกมาถ่านงามครับ ว่าลูกค้าติดอยู่ ลูกค้าผมใส่แล้วติดเลยครับ ติดมือดำอ่อยต้อยเลย <laughs> เนี่ยครับ เอาเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นกันยามแลง ตอนนี้ก็กรอกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้20 สอบอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ กรอกจะเศร้าหอดแรงยิบแล้ว ตอนนี้ก็ แรงๆเนี่ยจักหน่อย ครับได้20 สอบ ดีอยู่ครับทานงามอยู่ แล้วมื้ออื่นก็จะเอาไม้เขาเนาะพี่น้อง มื้ออื่นจะเอาไม้ ที่ได้มาใหม่ เขามันจะได้ตีรอบได้ นี่มันก็จังบ่ซ่า ไม้มาแล้วก็ต้องออก ไม้มะขาม หลายครับ นะมื้ออื่นก็สิได้เข้าเก็บขี้เตาแล้วก็เข้าต่อ อันน่ะให้มันไอ้นี่ ให้มันต่อเนื่อง มันสิได้ มีรายได้ต่อเนื่องเนาะ เอาละสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ เฮงๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ ช่องตะโกจัดให้ก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ